せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 71 พอถูกหลี่ซิวเหยาเอ่ยขัดจังหวะเช่นนั้น เซินหยวนก็ลืมเรื่องที่ต้องคืนหมวกให้เขาไป ครั้นรถม้าแล่นออกมาได้ระยะทางหนึ่ง นางเห็นหมวกผ้าโปร่งที่ยังถืออยู่ในมือ ถึงค่อยนึกเรื่องนี้ขึ้นได้ อย่างความรู้สึกช้า ในใจเซินหยวนหงุดหงิดขึ้นมาเล็กๆ วางหมวกลงบนม้านั่งยาวด้านข้าง นางไม่อยากข้องแวะกับคนสกุลหลี่ให้มากนักทว่านับตั้งแต่นางให้หลี่ซิวเหยาติดเรือกลับมาเมืองหลวง นางก็ดูเหมือนจะได้พบเจอเขาอยู่เรื่อยๆ อาจเป็นเพราะเรื่องที่ได้เดินทางร่วมเรือในครั้งนั้น ทุกครั้งที่หลี่ซิวเหยาเห็นนาง จึงมักจะพูดคุยกับนางตลอด ทั้งยังคล้ายค่อนข้างให้การดูแลแก่นางด้วย เซินหยวนคิดอย่างหงุดหงิดเสียใจอยู่บ้างว่า ถ้ารู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ ตอนแรกนางไม่ควรใจอ่อน คิดอยากตอบแทนบุญคุณที่หลี่ซิวเหยามีต่อนางในชาติก่อน โดยให้เขาติดเรือมาด้วย มิเช่นนั้น ถึงพวกนางสองคนจะได้พบหน้ากันในยามนี้ ด้วยนิสัยของหลี่ซิวเหยา คิดว่าคงจะไม่มองนางตรงๆแม้แต่แวบเดียวเซินหยวนพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นได้อีก จึงเงยหน้าถามไฉเวยกับชิงเหอ เมื่อครู่ในร้านน้ำชา ตอนที่คนจำนวนมากกรูกันเข้าไปหลบฝน เป็นพวกเจ้าสองคนจูงข้าไปนั่งลงบนม้านั่งใช่หรือไม่ เวลานั้นชุลมุนวุ่นวาย ทั้งยังมีพายุฝนตกหนัก เซินหยวนจึงไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ยามนี้มานึกดูดีๆ ก็รู้สึกว่ามือของคนผู้นั้นทั้งใหญ่ทั้งอบอุ่น ทั้งมีแรงมาก น่าจะไม่ใช่มือของไฉเวยกับชิงเหอ ไฉเวยกับชิงเหอสบตากันแวบหนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้าตอบพร้อมกัน มิใช่บ่าวเจ้าค่ะ เวลานั้นในร้านน้ำชา มีเพียงแสงสลัว ฟ้าแลบฟ้าร้องมีขึ้นไม่ขาดสาย คนวิ่งเข้ามาหลบฝนไม่หยุด ในใจไฉเวยกับชิงเหอเองก็หวาดกลัว หลังความวุ่นวายผ่านพ้น พวกนางสองคนก็มองหาเซินหยวนไปทั่ว ก่อนจะมองเห็นนางนั่งอยู่บนม้านั่งยาว ริมหน้าต่างอย่างปลอดภัยดี บนม้านั่งยาวตัวติดกัน ก็มีหลี่ซิวเหยานั่งอยู่ด้วย พวกนางสองคนเห็นแล้ว จึงเดินไปยืนอยู่ด้านหลังเซินหยวน ได้ยินพวกนางทั้งสองตอบมาเช่นนี้ เซินหยวนก็รู้สึกหงุดหงิดงุนง่านยิ่งกว่าเดิม เซินหยวนไม่รู้จักใครอื่นในร้านน้ำชา ในเมื่อเวลานั้นไม่ใช่ไฉเวยกับชิงเหอจูงนางไปนั่ง ก็เหลือแค่หลี่ซิวเหยาแล้ว มิน่าตอนที่เสียงฟ้าร้องหยุดลง นางเงยหน้าขึ้นมา ถึงได้เห็นหลี่ซิวเหยานั่งอยู่บนม้านั่งยาวตัวติดกันนั้น ครั้นกลับมาถึงจวนสกุลเซิน เซินหยวนลงจากรถม้าก็ให้ชิงเหอไปเรือนลี่ฉี่ทันที เพื่อดูว่าเซินเซียงกลับมาแล้วหรือไม่ หากเซินเซียงกลับมาแล้ว ก็หาทางเรียกมู่เหลียนมาพบนาง ชิงเหอรับคำเดินจากไป ส่วนเซินหยวนก็พาไฉเวยกลับเรือนซู่อี้ ส่วนหมวกผ้าโปร่งใบนั้น เซินหยวนครุ่นคิดเล็กน้อย สุดท้ายก็สั่งให้ไฉเวยถือกลับไปด้วย ครั้นกลับมาถึงเรือนตนเอง เซินหยวนก็สั่งให้ไฉเวย วางหมวกใบนั้นไว้ในก้นหีบ วันนี้ตอนแรกอากาศร้อน บนร่างมีเหงื่อออกมาก ต่อมาก็มีฝนตกหนัก แม้จะเย็นสบายมาก แต่เซินหยวนยังคงรู้สึกไม่สบายตัวอยู่บ้าง ด้วยเหตุนี้นางจึงสั่งให้โต้โคเตรียมน้ำร้อน นางอยากจะอาบน้ำ หลังอาบน้ำเรียบร้อย เซินหยวนก็สวมชุดอยู่บ้านเดินออกมาจากฉากบังลม นางเห็นชิงเหอกลับมาแล้ว กำลังรออยู่ด้านนอก เซินหยวนนั่งลงริมเตียงเตา ทางหนึ่งปล่อยให้ไฉเวยใช้ผ้าแห้งเช็ดผมให้นางอย่างเบามือ อีกทางก็เอ่ยถามชิงเหอ ว่าอย่างไร เซียงเอ๋อกลับมาแล้วหรือไม่ ชิงเหอยืนเก็บมือเรียบร้อย ก่อนเอ่ยตอบว่า ขณะที่บ่าวไปเรือนลี่ชี ก็เห็นมู่เหลียนกำลังสั่งให้สาวใช้สองนางไปยกน้ำร้อนมาจากครัว ทั้งยังสั่งให้หญิงรับใช้ใช้แรงงานสูงวัยอีกสองนางไปยกถังอาบน้ำมา บอกว่าคุณหนูสามอยากจะอาบน้ำ บ่าวจึงกวักมือเรียกมู่เหลียนออกมาอย่างเงียบๆ ถามสองสามคำ ถึงได้รู้ว่าคุณหนูสามกลับถึงจวนก่อนพวกเราไม่ถึงหนึ่งถ้วยชา ก่อนหน้านี้ตอนที่ฝนตกหนัก คุณหนูสามได้ไปหลบฝนอยู่ในร้านสุราแห่งหนึ่ง บ่าวจึงบอกมู่เหลียนถึงเรื่องที่คุณหนูอยากพบนาง นางก็ตอบรับบอกว่าอีกประเดี๋ยวพอนางว่างแล้วจะมาหาคุณหนูเจ้าค่ะเซินหยวนพยักหน้าไม่ได้พูดอะไร เวลานี้ไฉเวยใช้ผ้าแห้งเช็ดผมของเซินหยวนเสร็จรอบหนึ่งแล้วกำลังหยิบหวีมาหวีผมให้นางอยู่เซินหยวนมีเรือนผมสีดำขลับงดงามหลังผ่านการสระแล้วยามปล่อยให้ผมทิ้งตัวลงมาก็ดูนุ่มลื่นราวกับผ้าไหมก็มิปานไฉเวยชื่นชมไปพลางเรียกให้โต้โขไปหยิบน้ำมันดอกกุ้ยใส่ผมขวดเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งมาก่อนเทใส่ฝ่ามือเล็กน้อยพอลูบลงบนปลายผมที่ยังชื้นอยู่บ้างของเซินหยวนปลายจมูกก็ได้กลิ่นหอมหวานอ่อนๆของดอกกุ้ยในทันทีขณะไฉเวยกำลังลูบผมก็เห็นชิงจู่เลิกม่านบนประตูฉลุลายขึ้นแล้วมู่เหลียนก็เดินเข้ามามู่เหลียนเข้ามาแล้วก็ยอบตัวคารวะเซินหยวนกล่าวทักทายว่า คุณหนูใหญ่เซินหยวนบอกให้มู่เหลียนลุกขึ้นหลังสอบถามนางเล็กน้อยก็รู้ว่าวันนี้เซินเซียงไปชมดอกบัวที่สาซีฉือกับเสวียอี้สู้จริงๆแม้ต่อมาจะมีฝนตกหนักคนทั้งสองก็ยังไปหลบฝนในร้านสุราด้วยกันเซินหยวนจึงถามว่า วันนี้เจ้าติดตามข้างกายคุณหนูของเจ้าโดยตลอดไม่ได้ออกห่างแม้เพียงครึ่งก้าวใช่หรือไม่มู่เหลียนกล่าวตอบบ่าวตามติดคุณหนูโดยตลอดไม่ได้ออกห่างแม้แต่ครึ่งก้าวระหว่างนั้นมีตอนที่คุณหนูยื่นถ้วยชาให้หรือไม่ก็ตอนเดินเรียงกันคุณชายเซียมีเผลอสัมผัสถูกมือคุณหนูบ้างคุณหนูเองก็หน้าแดงชักมือกลับทันทีนอกจากเรื่องนี้ก็ไม่ได้กระทำนอกลู่นอกทางอื่นแล้วเจ้าค่ะเซินหยวนแค่นเสียงเย็นออกจมูกไม่ได้พูดอะไรนางไม่เชื่อหรอกว่าเสียอี้สู้จะแค่เผลอสัมผัสถูกมือเซินเซียงเขาต้องจงใจเป็นแน่แท้พฤติกรรมเช่นนี้ของเขาช่างชวนให้คนดูแคลนจริงๆเซินหยวนครุ่นคิดเล็กน้อยสุดท้ายก็ไม่ได้ไปถามเซินเซียงถึงเรื่องในวันนี้หากทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาจนบิดาทราบเข้าคงจะไม่ดีแน่ถึงอย่างนั้นเซินหยวนก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าวันมะรืนจะพาเซินเซียงไปดูซ่งเฉิงจี้ผู้นั้นด้วยกันจัดการเรื่องมั่นหมายของเซินเซียงให้เรียบร้อยโดยเร็วจึงจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนอกจากนั้นยังต้องคิดหาทางไล่เสียอี้สู้ออกจากสกุลเซินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยแต่ครั้นถึงวันรุ่งขึ้นเซินหยวนกำลังนั่งทำชุดฤดูร้อนให้เซินหงอยู่บนเตียงเตาจู่ๆก็เห็นชิงเหอเปิดม่านไผ่บนประตูฉลุลายเดินเข้ามาเห็นนางมีสีหน้าแปลกพิกลอยู่บ้าง คุณหนู บ่าวชายที่เรือนส่วนหน้ามารายงานว่าคุณชายหลี่มาขอพบท่านเจ้าค่ะ เซินหยวนยังคงไม่ได้สติรับรู้ คุณชายหลี่ คุณชายหลี่คนใด เป็นคุณชายหลี่ หลี่ซิวเหยาเจ้าค่ะ เสียงของชิงเหอแผ่วเบาอยู่บ้าง บ่าวชายบอกว่าเขาอยู่ที่ห้องโถงส่วนหน้า นายท่านกำลังอยู่เป็นเพื่อนเขาเจ้าค่ะ เซินหยวนตกใจยิ่งยวด เผลอทำเข็มที่อยู่ในมือขวาแทงเข้านิ้วมือซ้าย มีหยดเลือดผุดออกมาทันที ไฉเวยที่ยืนอยู่ด้านข้างเห็นแล้วก็อุทานออกมา รีบทำท่าจะหันไปหยิบผ้าเช็ดหน้าสะอาดมาพันแผลให้เซินหยวน แต่ก็ได้ยินเซินหยวนเรียกเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ จากนั้นเซินหยวนก็ยกนิ้วชี้ใส่ปากดูด ในใจกำลังครุ่นคิดอย่างรวดเร็ว ว่าไฉนหลี่ซิวเหยาถึงได้มาหานาง มีธุระอะไรกับนางกันแน่ อีกทั้งยามนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานพอดี บิดาอยู่ในจวน เมื่อทราบว่าหลี่ซิวเหยามาหานาง ในใจจะคิดอย่างไร อีกประเดี๋ยวนางต้องใช้เหตุผลใดไปแก้ตัวกับบิดาดี เซินหยวนถอนหายใจเบาๆครั้งหนึ่ง ก่อนลุกขึ้นยืน สั่งให้ชิงจู่และชิงเหอหยิบเสื้อผ้ามาให้นางเปลี่ยน แล้วเรียกไฉเวยมาเกล้าผมให้นางใหม่ ยามเซินหยวนอยู่ในเรือนตนเอง ส่วนใหญ่จะสวมชุดอยู่บ้าน และเกล้าผมลวกๆ แม้แต่เครื่องประดับก็คร้านจะใส่ทว่ายามนี้ต้องออกไปพบแขก อย่างไรก็ต้องแต่งตัวสักหน่อย ชิงเหอเดินไปเปิดหีบเสื้อผ้า ชิงจู่ก็เอ่ยถามว่า คุณหนูต้องการใส่ชุดใดเจ้าคะ เซินหยวนคิดเล็กน้อยก่อนเอ่ยว่า เสื้อตัวยาวผ่าหน้าสีฟ้าอ่อน ปักลายกล้วยไม้ตรงคอเสื้อที่เพิ่งตัดมาใหม่ไม่นานตัวนั้นเถอะ แล้วก็กระโปรงจีบเล็กสีเขียวอ่อนตัวนั้นแล้วกัน เสื้อผ้าสองชิ้นนี้มีสีงดงามแบบเรียบๆ แต่ก็ไม่ได้จืดชืดเกินไป ชิงจูตอบรับ พลางหมุนตัวเดินไปช่วยชิงเหอ หาเสื้อผ้าสองชิ้นนั้นออกมา ก่อนถือด้วยสองมือ มายืนอยู่ข้างๆ ไฉเวยเกล้ามวยเอียงดูงดงามนุ่มนวลให้เซินหยวน ปักปิ่นมุกสีขาวลงไปอันหนึ่ง ดอกไม้ประดับสองดอก พร้อมทั้งดอกไม้ไหมโปร่งสีฟ้าอ่อนอีกหนึ่งดอก เซินหยวนมองดูแล้วก็รู้สึกว่าเรียบเกินไป เกรงว่าบิดาเห็นแล้วจะไม่ชอบ จึงหยิบปิ่นหงส์ประดับขนนกกระเต็นที่มีมุกระย้าดูวิจิตรบรรจงอันหนึ่งออกมาจากกล่องเครื่องประดับ แล้วให้ไฉเวยแซมไว้ข้างจอนผมตน จากนั้นพอเซินหยวนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ก็พาไฉเวยออกจากเรือน มุ่งหน้าไปเรือนส่วนหน้า เสิ่นเฉิงจางกำลังสนทนาเป็นเพื่อนหลี่ซิวเหยาอย่างระมัดระวังอยู่ในโถงส่วนหน้า เมื่อครู่เสิ่นเฉิงจางเพิ่งเลิกงานกลับมาถึงจวน ยังไม่ทันได้ผลัดชุดขุนนางออก ก็เห็นบ่าวชายวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่ามีแขกมาขอพบ ขณะเสิ่นเฉิงจางถามว่าคนผู้นั้นเป็นใคร ก็เห็นบ่าวชายตอบด้วยท่าทางหวั่นเกรง เขาบอกว่าเขามีนามว่าหลี่ซิวเหยาขอรับ เสิ่นเฉิงจางได้แต่ตกตะลึงอ้าปากค้าง ระยะนี้ในเมืองหลวงมีใครไม่รู้จักหลี่ซิวเหยาบ้าง เดิมทีเขายังเป็นเพียงหัวหน้ากองในห้าค่ายทัพ แต่ในศึกต่อต้านหวาลาที่ต้าถงเมื่อต้นปี ได้ยินว่าเขาทำศึกรอบคอบ วางกระบวนทัพได้ช่ำชอง ได้รับการชื่นชมจากแม่ทัพใหญ่เฉียนเป็นอันมาก ไม่เพียงแค่นั้น หลี่ซิวเหยายังได้นำทหาร20,000 นาย ยิงธนูสังหารแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามตาย ทำลายทัพเรือนแสนของศัตรูจนแตกพ่าย คว้าชัยชนะที่ต้าถงมาได้ในคราวเดียว ความดีความชอบในการศึกโดดเด่นเกินใคร หลังจากเคลื่อนทัพกลับเมืองหลวงพร้อมชัยชนะ ฝ่าบาทก็มีพระราชโองการ พระราชทานรางวัลด้วยพระองค์เอง ทั้งยังเลื่อนหลี่ซิวเหยาขึ้นเป็นผู้ช่วยแม่ทัพ และในเวลาอันสั้นก็เลื่อนเขาขึ้นเป็นรองแม่ทัพอีก นี่นับเป็นรองแม่ทัพที่อายุน้อยที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งแคว้นนี้แล้ว มิหนำซ้ำไม่นานก่อนหน้านี้ พี่สาวคนโตของเขาก็เพิ่งให้กำเนิดองค์ชายรอง ตอนนี้ได้กลายเป็นหลี่ซูเฟย ดังนั้นแม้ขุนนางบุญในราชวงศ์นี้จะดูถูกขุนนางบู แต่ยามนี้ได้รู้ว่าหลี่ซิวเหยามาเยือน เสิ่นเฉิงจางก็ยังคงออกไปต้อนรับอย่างเคารพนบน้อมทันทีทว่าในใจเสิ่นเฉิงจางยังคงนึกสงสัย เขาหาได้รู้จักกับหลี่ซิวเหยาไม่ แม้ว่าที่ผ่านมาจะเคยได้พบกันหนหนึ่ง แต่ตนเองเป็นแค่ขุนนางขั้นสี่หลัก ในขณะที่หลี่ซิวเหยาเป็นขุนนางขั้นหนึ่งรอง อยากจะคุยกับอีกฝ่ายก็ไม่อาจทำได้ แล้ววันนี้อีกฝ่ายลดตัวมาเยือนบ้านตนเองได้อย่างไรกัน เสิ่นเฉิงจางนึกดูอีกที บัดนี้ซ่งฮองเฮารับองค์ชายใหญ่ที่กำเนิดจากจิ้งเฟยไว้ ภายใต้นามตนเองแล้ว ส่วนหลี่ซูเฟยก็ให้กำเนิดองค์ชายรอง สองคนนี้ คนหนึ่งมีสกุลซ่งหนุนหลัง อีกคนหนึ่งมีสกุลหลี่ ระหว่างที่สถานการณ์กำลังคลุมเครือนี้ หลี่ซิวเหยากลับมาเยือนถึงบ้านเขา หรือว่าคิดจะดึงเขาไปเป็นพวก แต่เซินเฉิงจางเป็นคนหัวโบราณคร่ำครึ ในใจเขา องค์ชายใหญ่เป็นพระราชโอรสองค์โต อีกทั้งปัจจุบันก็ได้รับการบันทึกภายใต้นามของซ่งฮองเฮา เช่นนั้นก็กลายเป็นพระราชโอรสองค์โตสายตรงแล้ว แม้ว่าฝ่าบาทจะสถาปนารัชทายาทเป็นการภายใน ตั้งแต่ตอนองค์ชายใหญ่มีพระชนมายุ3 พรรษา แต่จนถึงบัดนี้กลับยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ไม่แน่พอถึงเวลาจริง อาจมีการเปลี่ยนตัวรัชทายาทเกิดขึ้นได้อีก แต่เขาก็ยังเลือกสนับสนุนองค์ชายใหญ่ ถึงหลี่ซิวเหยาจะชักชวนเข้าพวกอย่างไร เขาก็จะไม่เปลี่ยนไปสนับสนุนองค์ชายรองเด็ดขาด แต่ครั้นเซินเฉิงจางออกไปเชิญหลี่ซิวเหยามานั่งในห้องโถง และสนทนาปราศัยได้ไม่กี่คำ ก็ได้ยินหลี่ซิวเหยาบอกจุดประสงค์ที่มาเยือน อีกฝ่ายถึงกับไม่ได้มาหาเขา แต่ตั้งใจมาหาเซินหยวน เซินเฉิงจางตระหนกตกใจ แต่ยังคงรีบเรียกบ่าวชายมาสั่งให้เขาไปเรือนสู้อี้ เพื่อเชิญคุณหนูใหญ่มาที่ห้องโถงส่วนหน้า ครั้นบ่าวชายออกไปแล้ว เซินเฉิงจางก็เรียบเคียงถาม ที่แท้ไต่เท้าลีก็รู้จักบุตรสาวของข้า เขาคิดว่าหลี่ซิวหยวนเป็นพี่น้องกับหลี่ซิวเหยา ตอนแรกหยวนเจียมีใจให้หลี่ซิวหยวน ต่อมาก็เพราะเรื่องของหลี่ซิวหยวน ข้าถึงได้ส่งหยวนเจียไปช้างเจ้า หรือว่าหลี่ซิวเหยามาคราวนี้ก็เพราะ คิดได้เช่นนี้ ในใจเซินเฉิงจางก็กระวนกระวายขึ้นมาอย่างยากจะเลี่ยงได้ หลี่ซิวเหยาไม่ได้รู้เรื่องของเซินหยวนกับหลี่ซิวหยวนแต่อย่างใดหนึ่งเพราะเรื่องนี้สกุลเซินปิดได้สนิทยิ่ง มิได้ทำเรื่องรั่วไหลออกไปภายนอกแม้แต่นิดเดียวสองเพราะหลี่ซิวหยวนรู้สึกว่าการถูกเซินหยวนตามตอแยเช่นนั้นเป็นเรื่องน่าอับอาย จึงไม่กล้าที่จะพูดกับผู้อื่น และสามก็เพราะยามนั้นหลี่ซิวเหยายังเป็นแม่ทัพลาดตระเวนอยู่ที่เมืองเหลียวในซานตง ดังนั้นเขาจึงไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิด ได้ยินเซินเฉิงจางเอ่ยถาม หลี่ซิวเหยาก็เพียงตอบอย่างเย็นชา ปลายปีก่อนได้รู้จักกับบุตรสาวท่านบนเรือขณะกลับเมืองหลวง เรื่องนอกเหนือจากนี้กลับไม่ยอมปริปากแม้แต่คำเดียว เพียงยกถ้วยชาข้างมือขึ้นมา พลางหลุบตาลงดื่ม เซินเฉิงจางย่อมไม่สะดวกจะถามเขาอีก เพียงคิดว่าอีกประเดี๋ยวค่อยไปซักถามเอากับเซินหยวนแทน ไม่นานนักเซินหยวนก็มาถึง นางยอบตัวคารวะหลี่ซิวเหยากับเซินเฉิงจาง หลี่ซิวเหยาวางถ้วยชาในมือลงบนโต๊ะ แล้วเงยหน้าขึ้นมองเซินหยวน เซินหยวนก้มหน้าลงน้อยๆ ในปากหงบนปิ่นอันเล็กข้างจอนผมนาง คาบมุกกระยาไว้พวงหนึ่ง มุกเม็ดล่างสุดเป็นทรงหยดน้ำสีแดงชาติ ยามนี้มุกกระยาเล็กๆนั้นกำลังแกว่งไกวเบาๆ ยิ่งขับความขาวกระจ่างของใบหน้านางออกมา เซินเฉิงจางไม่ได้เรียกให้เซินหยวนนั่งลง เพียงกล่าวว่า ไต่เท้าหลี่มีธุระอยากคุยกับเจ้า ตอนนี้หลี่ซิวเหยามีฐานะสูงส่ง ยามอยู่ต่อหน้าเขา เซินหยวนย่อมไม่มีสิทธิ์นั่ง แม้แต่เซินเฉิงจางเองก็ต้องเชิญให้หลี่ซิวเหยานั่งในตำแหน่งที่สูงกว่า ส่วนตนเองก็นั่งเป็นเพื่อนเขาในตำแหน่งถัดลงมา เซินหยวนตอบรับเบาๆคำหนึ่ง สองมือกุมกันหลวมๆไว้ตรงท้องน้อย ยืนก้มหน้าฟังหลี่ซิวเหยาพูดอย่างเงียบเชียบทว่าหลี่ซิวเหยาไม่ได้มีท่าทีจะพูดอะไรออกมา สายตาเอาแต่มองไปยังเซินเฉิงจาง เริ่มแรกเซินเฉิงจางยังไม่รู้สึกตัว จึงเอ่ยถามอย่างพินอบพิเทาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มในระดับพอเหมาะพอควร ไต่เท้าหลี่จะสั่งความใดหรือขอรับ หลี่ซิวเหยาขมวดคิ้วยาว แต่ด้วยเซินเฉิงจางเป็นบิดาของเซินหยวน เขาจึงยังคงกล่าวอย่างเกรงใจ ข้ามีเรื่องอยากพูดกับแม่นางเซินตามลำพัง ใต้เท้าเซินช่วยหลบไปก่อนเถิด เซินเฉิงจางนิ่งงันไป จากนั้นเขาก็ตระหนักได้ในทันที ใบหน้าอดจะร้อนเผาอยู่บ้างไม่ได้ทว่าในใจตกตะลึงมากจริงๆ หลี่ซิวเหยาถึงกับรู้จักมักคุ้นกับเซินหยวนถึงขั้นนี้แล้ว มีเรื่องอะไรจำเป็นต้องพูดกับนางตามลำพังด้วย แม้แต่เขาก็ยังไม่อาจรู้ได้ แต่ถึงที่สุดแล้วเซินเฉิงจางก็ยังไม่กล้าไม่ฟังคำของหลี่ซิวเหยา เขาจึงลุกขึ้นกล่าวขอตัว ก่อนก้าวเท้าเดินออกไปข้างนอก ในลานเรือนมีองครักษ์ของหลี่ซิวเหยายืนอยู่ไม่กี่คน ฉีหมิงเองก็กำลังยืนอยู่ตรงระเบียง ครั้นมองเห็นเซินเฉิงจางเดินออกมา ฉีหมิงก็ยกมือทำท่าเชื้อเชิญเขา เชิญใต้เท้าเซินตามข้ามาขอรับ เซินเฉิงจางประหลาดใจอยู่บ้าง ถึงกับต้องพาข้าออกไปนอกลานเรือนเชียว หลี่ซิวเหยามีเรื่องอะไรอยากพูดกับหยวนเจียกันแน่ ถึงให้ข้าได้ยินไม่ได้แม้แต่คำเดียว ทว่าเซินเฉิงจางก็ทำได้เพียงเดินตามฉีหมิงออกไปนอกลานเรือน จากนั้นก็ยืนรออยู่ใต้ต้นหวี ในห้องโถง ยามเสิ่นหยวนได้ยินหลี่ซิวเหยาบอกให้เสิ่นเฉิงจางออกไป เพราะอยากคุยกับนางตามลำพัง ในใจนางก็ให้ตระหนกตกใจนัก เสิ่นหยวนเงยหน้ามองหลี่ซิวเหยา ครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนกล่าว มิทราบว่าใต้เท้าหลี่มีเรื่องใดอยากพูดกับผู้น้อยเจ้าคะ โชคดีที่ไฉเวยยังอยู่ข้างกายนาง ในห้องนี้จึงไม่ได้มีแค่นางกับหลี่ซิวเหยา มิเช่นนั้นต่อให้หลี่ซิวเหยาจะเอาผิด นางก็จะหันหลังเดินจากไปบัดเดี๋ยวนี้ หลี่ซิวเหยากลับไม่ได้ตอบในทันที แต่ทำมือบอกให้เสิ่นหยวนนั่งลง เชิญแม่นางเสิ่นนั่ง เสิ่นหยวนได้แต่นั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ด้านข้าง จากนั้นก็มองเขาด้วยสายตาไม่เข้าใจ มีสายตาของเสิ่นหยวนจ้องมองมาเช่นนี้ หลี่ซิวเหยาก็รู้สึกดีใจอยู่ไม่น้อย ยิ่งกว่านั้นเขาได้สืบเรื่องเสวียอี้ซู่มากระจ่างชัดแล้ว รู้ว่าเสิ่นหยวนกับเสวียอี้ซู่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอะไรกัน นางก็แค่เป็นห่วงน้องสาวเท่านั้น สีหน้าและท่าทางแสนจะเย็นชาเคร่งขรึมของหลี่ซิวเหยาอดอ่อนโยนขึ้นไม่ได้ น้ำเสียงก็อ่อนลงมากเช่นกัน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ